ห้ามใช้เบ็ดนะอุ้ยตอนเดียวพี่จะตกห้ามใช้เบ็ดใช้น้ำอย่างเดียว ไม่ไปอยู่สูบสีห้ามดันมาเข้ามา
เอ๊ะ มาหนึ่ง ก็หน่อยว่าห้ามอะไรนะห้ามใส่น้ำ
ห้ามสาดน้ำแรงเพราะจะโดนกล้อง
เฮ้ยเอาก็อย่าทำสิมันจะ
เอายาวใหม่ไปแยงสั่นไม่ศึกษากันลูกที่เอาเบ็ดมัน ที่เอาเป็ดเดียว ตายาเพชรน้ำกระเด็น
แรงไปน้ำกระเด็น
มันไม่ถือกล้องป้าหน่อย
ทุกทีทุกทีทุกเสาหล่ะทุกนี้ฉันนับ
เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดพอดี
เอ้ยเป็ดจะล่วงไหม
ก็
ตกเป็ดไหม ตกเป็ดไหมพี่คิว ตกเป็ดไหม เฮ้ยทุงเสาเหรอ
อืม
แบบอันนี้ก่อน มา
ตอนมันสุกมันจะบ่มันจะบ่อ่อนบ่แม่มันจะแข็งๆเนาะ
อืม
สุกนี่กินทันอยู่บ่นี่สุก
อืม
ฮะ
บางทีก็เบิ่มลงมา
<laughs> ขายบ่ ขายไหม
เบิ่มลงมาแบบว่าถูกเกิงเงาเกิง
เฮ้ย
อืม
ทุลีทุลีทุเสาเหรอ
เป็นผู้ซื้อบ่หรือว่าส่วนมากจะเป็นขอ มีคน
ปีนั้นมันเป็นโรคโรคปีนั้น
ต้องไปจนลุย
เอาเดี๋ยวเอาไปว่างขายอยู่
ทุลีทุลีทุเสาเหรอ
เอออยู่ เพราะว่ามันผสมนะเขาว่า
ระเบิดระเบิด
แต่คนที่สอดกินแบบผสม
มันมันเนาะ
อืม
เออใหญ่ๆเนาะ
ไอ้ตัวระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิ้ด
ทำเลยอู
บอกเขาว่า
ตาย
ระเบิดตัวระเบิด
มะม่วงมันใหญ่
โอเด้ง
เขาบอก
อะไรวะพูดเรื่องอะไร
มันตัวบาท
อืม
ระเบิด
ขอบคุณ
ว้าว ขอบใจนะ
ป้า
ขอบใจนะที่ให้มา
มันพันธุ์มันพิเศษมัน
ต้องหาระเบิด
บ่คือพันธุ์อื่น
จากพูด
ก็เลยมันดอกไม้มันก็โต แต่ว่าตก สุกนี่แซ่บ
วุ้น ใส่แป๊บยัง
แต่บางโชคอันนั้นก็
โลกอันนั้นกับสมบ่แม่นบ่
ไม่ให้เป็ดหรอก
แต่ว่าสุกจังหวาน
โชคอันนั้นก็ขายนี่แต่ว่าอันนี้มันกว่า
อุ้ยเป็นไม้
นี่โดนโดนกล้อง ระเบิดจิ๋วเอาให้ฉันให้ระเบิดจิ๋วไป
ไหนลองตกปลาสิ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไหนลอง ตกเป็ด
ตกเป็ดไม่ตกปลา
เจ็บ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 
เอาคนละอันตกปลา
โอ้ปิด
ตกเป็ด
เอามา
ไม่
เอามาตกเป็ด
ไหนลองคล้องเป็ดให้เขาดูหน่อย
ติดข้องเป็ดลงไป
ของเป็ดของเป็ดเอาเป็ดมา
ไปนั่งอยู่ฝั่ง
นางคนละฟัง
นั่งอยู่ฝั่งกับพี่คิว แล้วก็เป็ดมาทางนี้ อ่ะ คล้อง
เอาไปทางนู้นก่อน
อืมข้องไป
อ่ะตัวแรกคล้อง
คนดูกี่คน โอ้คนดูเยอะมาก11คน
โอเคก็บอกว่าจะทำอะไรให้ดู
จะมาตกเป็ด
มาตุกเป็ดกับพี่น้อง
ตกเลย
เดี๋ยวมาครับตัวแรก
เฮ้ย
อ้าว
คนละตัวสิอย่าไปแย่งกัน
นี่ได้แล้ว
ครับตัวแรก
ได้แล้วหนึ่งตัว
เราจะมาแข่งกันรอพอใกล้ไป แรก
ได้แล้วตัวแรกอ่ะ
ตัวนี้ตัว
เอาตัวที่สองมาเนี่ยตัวที่สอง
ตัวที่สองก็ตัวนี้
เอาไปเลย
ตัวที่สามก็ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า
ไม่ใช่ต้องเอาเบ็ดก่อนเบ็ดโซ ต้องเป็นเอามือโซกถึงนั้น
เอาทำดีๆ
หนึ่งสองอ้าวตก
ไหนลองบอกสิว่า ประโยชน์ของการเล่นของเล่นนี้คืออะไรบ้าง
ได้สมาธิ
อาหารมาพูดตกกล้องมา
สมาธิ
จับเป็ด
หันมาดูทั้งกล้อง
จับเป็ดแล้วก็พูด นี่คือพูดก่อน
ที่ชื่อพูด
ไม่
พูด
พูดเลย
ได้สมาธิ
ประโยชน์พูดให้มันครบไม่ใช่โซโลเซเลมาเลยประโยชน์ของการเล่นของเล่นนี้คืออะไร
ได้สมาธิ
ไม่ใช่ต้องประโยชน์
ประโยชน์สมา
ที่เว่าที่ล่ะ
นิ่ง ได้อยู่นิ่ง
มีสมาธิ
พูดแบบว่าเป็นประโยชน์ของการเล่นของเล่นชิ้นนี้นะครับก็คืออะไรพูดไป
มีประโยชน์
คืออะไร
ประโยชน์
พูดทีละคน ประโยชน์คนละข้อ ประโยชน์ในการเล่นของเล่นชิ้นนี้คือ
ไม่ทำให้เบื่อและก็มีประโยชน์
พูด
จิต้าพูด
ตากีตาร์
อ่ะพี่คิวอ่ะ
พี่คิวพูดก่อน
ได้แล้วนะ
ได้เหรอ
พูดแล้วนะ
ได้สมาธิ
พูดดังๆ
ดังเดียว
ประโยชน์ทำไมไม่พูดอ่ะทำไมพูด
ประโยชน์ต้องมา
เป็นประโยชน์ไม่ได้
ประโยชน์
พูดยาวๆพูดแบบ
มันเป็นยังไง
ประโยชน์ในการเล่นของเล่นชิ้นนี้นะครับก็คือ
มีประโยชน์
เนี่ยพูดไปทั้งหมดเลยเหมือนที่ป้า
มีประโยชน์มีความรู้
ตัวอย่าง
มีสมาธิ
เออ
สมาธิความนิ่ง
จมให้ไปฟัง
ความนิ่ง
เบาตาค่ะโอ้ว่าเงี้ย
เวลาพูดก็ต้องมองหน้าคน
พูดอย่าพูดเบา มองมาทางกล้องมีประโยชน์ยังไง
จับเป็ดไปแล้วก็พูดทีละคน
หนาว
ไป ประโยชน์ในการเล่นของเล่นไอชุดเป็ดตกน้ำเนี่ยครับชุด
เปิด
ตกปลาตกเป็ดเนี่ยคือสีนางชื่อพอ
เอาชื่อเว้าบัน ประโยชน์ของการตกปลาตกเป็ดนั่น เว้าเนี่ย
เป็ดอะไม่เอาเป็ดอะ
เขาคอมเมนต์ว่าอะไร
พูดดัง
มันเขาด่าหรือเปล่าเนี่ยหันจะคอมเมนต์
ๆเขาด่าบอกเขาสู้คือบ่ปากเลย
เริ่ม
มีแค่สองคนดู
พูด ก็คุณไม่พูดไง
ประโยชน์ของการเล่นน้ำมาสั่น
เอ้า
ตกเป็ด
ตกเป็ด
เออ ได้ทักษะ
เป็นใบ้ทั้งสองคนเลย พูดไม่เป็น
เฮ้ยน้ำจะออก
ได้ทักษะ
ได้ประโยชน์คือ
ได้ทักษะ
ได้สมาธิ
ทำอะไรไม่รู้เลยว่าได้อะไรทำอะไรได้ประโยชน์อะไร
กับ
กับการ
ท้องปะ การ
ไม่โกรธ
โอ้ย พูดก็ไม่เป็น
คือเราไม่ไก่ขั้นอ่ะ ตัวนั่นนะคะไม่เปรี้ยว
ระเบิดปัง
อ้าวอีเกียวพูดมาพูดใกล้ๆอีเกียวมาอยู่นี่อีเกียวพูดบอล พูดแต่ละคน จับเบ็ดขึ้นตกปลาตกเบ็ดขึ้น
อืม
ประโยชน์ของการเล่นน้ำมาเถอะ
มันดีมาก
มีประโยชน์ยังไงมาเถอะ
อย่า
อย่าแกล้งกัน อีเกียวก็นั่งขึ้นอีตานั่งลูกขึ้นนั่งแจมยาดอน โอ้ยน่าปวดกันเลย
อย่า
เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวมากพอดี
มันหายไปไหน
ไม่เลย
ฮะ
เอาเมื่อแล้ว
ไอปีมาเอาอ่ะ เอาไปสูบเฮ็ดหยังสูบบ่มากินข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้น
ทำไมไม่เข้าไม่
พอเขาไปใส่งานก็แล้วขึ้นเมียให้ เขาจะสิสูบกันสิลอยน้ำเพื่อน
ทำไมไม่ให้เขาว่าเล่น
หลานเหรอ
อาลิสก็สิลอยน้ำคือมุโต
มีหลานไหม
หน้าไหนเอามาเขาดีของเขา
ไม่เด็กจะเล่นหรือใครจะเล่น
อาลิส
โอ้ เป็ดเป็ดเป็ด หลบดิ ต้องอยู่ไกลช่อง
ไปเนาะที่ไข่มาแรง
ไม่กล้าโดน แล้ว ไอ้